สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอน AFK Reborn หา Red Ticket แบบโคตรจะง่าย แล้วก็ได้โคตรเยอะด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นแบบนี้อยู่นะอ่ะก็วิธีการ AFK นี้จะทำได้ทั้งคอมแล้วก็โทรศัพท์เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาสอนกันแบบไม่เซตให้ดูนะครับ แค่มาอธิบายการใช้งานแล้วก็การวางเฉยๆนั่นเองเนาะในโทรศัพท์เนี่ยจะต้องใช้เป็นโปรแกรม Auto Clicker นะครับ และแบบนี้ไม่โดนแบนแน่นอนไม่ต้องห่วงเนาะแล้วก็ถ้าเป็นในคอมใช้ Tiny Task หรือ Auto Click Macro Mouse ก็ได้นะครับอ่ะจำจำไม่ได้ว่า Auto Click เนี่ยมันจะมีการตั้งค่าหลายปุ่มไหมแต่จากที่ดูคือต้องใช้เป็นพวก Tiny Task อะไรพวกนั้นนะครับ เราจะเซตกันแบบในโทรศัพท์นั่นเองนะครับ และสิ่งที่แนะนำเลยคือตัวละครที่เราเอาไปนะครับ ถ้าเราอยากได้เยอะๆและเร็ว เน้นแบบ AFK ไม่เน้นชนะสำหรับคนที่จะทำไอดีไก่ หรือว่าจะทำพวกฟาร์มปกตินะครับ โดยที่ไม่เน้นจบเรียกว่าเน้นได้นาทีมันได้นาทีประมาณนาทีละร้อยนะครับ นาทีละร้อยเลยนะ ก็ชั่วโมงนึงเราจะฟาร์มได้ประมาณ หกพัน นั่นเองนะครับเนาะบอกเลยว่าอิ่มๆแน่นอนนะ มันสำหรับการ AFK ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นชนะเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ทีได้ สามพัน นะครับ มันก็ได้เยอะกว่าอยู่แล้วเนาะสำหรับการเล่น แต่พวกนั้นอาจจะใช้ตัวละครที่หายากระดับหนึ่ง แต่วิธีพี่เนี่ยใช้แค่ตัว Legend ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือว่าตัว Epic Level สูงๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่จากที่ดูคือใช้ตัว Legend ดีกว่านะครับ เออเนาะก็ตัวที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเจ้า Genos นั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวไฮบริดนะ เพราะว่าจริงๆแล้วไปใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ตอนนี้พี่ไม่มีของอัพเวลตัวอื่นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเวลน้อยๆเกินไปเนี่ยมันจะพอตีไหวไหมนะครับ แต่จากที่ดูเนี่ยเรายื้อแค่ไม่ต้องให้มันจบเร็วก็พอนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่ลองใช้เป็นตัว Epic ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่คิรัวนะ เออ เอ้ยแต่ part มันดูตึงไปหน่อยวะแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเป็น Legend ลูเคียแล้วกันนะครับ ง่ายดี ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ อ่ะไป อ่า แล้วก็วิธีการ AFK นี้อย่างที่บอกไปว่ามันใช้ มันใช้แบบไม่ยากนะครับ แค่เราต้องมีความอดทนนิดนึงเนาะ ด่านที่แนะนำคือ Red Army เอช คิว นะครับ ไม่แนะนำด่านอื่นเนาะ เพราะว่า อ่าเราคงไม่อยากไปเล่น story ตั้งแต่แรกใหม่เนาะ อ่ะกดเริ่มไปได้เลยนะครับ ตำแหน่งการวางตัวละครเนี่ยไม่ต้องล็อก ไม่จำเป็นต้องล็อกนะครับ อ่ะสมมุติว่าใครจะใช้ Epic วาง หรือว่าเป็นพวก Legend วางเนี่ย ไม่จำเป็นต้องวางที่ตำแหน่งเดียวกับพี่ก็ได้นะครับ อ่ะแต่ถ้าใครใช้ Mythic วางก็แล้วแต่คนจะวางเลยนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำให้เราเคลียร์มอนแค่ต้นเกมก็พอนะครับ แล้วก็ปล่อยบ้านแตกไปได้เลยนั่นเองเนาะ อ่ะนี่นะครับ เอ้ยจำไม่ได้แล้วมันต้องจบแบบไหนลืมนะครับ พอดีเมื่อเช้านี้รีบเซตไปหน่อยเนาะ อ่ะเน้นเอาตัวเฉยๆนะครับ วิธีนี้บอกเลยว่าง่ายดายมากนะครับ ไม่ต้องใช้ตัว mythic ให้ยุ่งยากนะนี่นะครับ เริ่มต้นมาวางลูเคียได้เลย แค่นี้เสร็จแล้วนะครับอ่ะจบเลย แล้วก็รอ replay นะ แต่จริงแนะนำให้ บ้านแตกก่อนนะครับ อ่ะมุมการวางแล้วแต่คนเลยนะครับ มุมการวางแล้วแต่คนเลย แต่ในโทรศัพท์นะครับ เวลาวางตัวละครเราจะต้องกดที่ตัวละครอ่ะสมมุติถ้าเป็น auto click ในโทรศัพท์นะ ให้เราวางเลขหนึ่งที่ตัวละครนะครับ วางเลขสองที่ตำแหน่ง วางเลขสามที่ปุ่มวางเนาะ แล้วก็เลขสี่ให้มาอยู่ปุ่ม cancel นั่นเองครับ เพราะว่าบางที map มันอ่าแบบนี้ไม่ต้องกด cancel ก่อนที่จะวางนั่นเองเนาะ ไม่งั้นมันจะ bug นะครับ อันนี้บอกไว้สำหรับคนเล่นในโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะวางอีกตัวหนึ่งเราจะต้องทำ step นั้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์นั่นเองเนาะ แต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ยมันไม่ต้องทำเพราะว่ามันคลิกซ้ำแบบนี้อ่ะเห็นไหมมันจะขึ้นมาอัปเกรดนะครับ แล้วก็ไอตัวที่เราวางเนี่ยมันจะหายไปนั่นเองเนาะอ่ะอันนี้ที่บอกนะครับ แล้วก็แนะนำอย่างที่บอกว่าให้ใช้ไทยทางเอาน่าจะง่ายที่สุดเนาะ ในคอมก็ใครที่มี UgPhone บัญชี UgPhone ใช้ได้เลยปกตินะครับ auto click ใช้ได้ปกติไม่โดนแบนเหมือนใน Anime Vanguard ที่เขาเคร่งเรื่องของการห้ามใช้ auto click หรือห้ามใช้โปรนี่นะครับเนาะแต่แบบนี้เขาปล่อยปละละเลยชิวๆนะครับไม่ซีเรียสเยอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราหลีกหนีการใช้โปรหรือว่าการ เอ เอฟ เค ไม่ได้นั่นเองทางตัว Anime Reborn เขาเลยปล่อยนะครับเพราะว่าไอ้ content creator ที่เขาอยู่นั้นเขาก็ เอ เอฟ เค เหมือนกันนะเออเขาก็เลยปล่อย เน้นจำนวนผู้เล่นนะครับเนาะอ่าเวลาการ์ดมันเลือกมาอย่างนี้เลือกอะไรก็ได้นะครับ เลือกอะไรก็ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเลือกไอ้ money หรืออะไรนะครับตำแหน่งในการวางยังไงเราก็ต้องคลิกไอ้ตรงแถวๆนี้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์นะครับ มันจะต้องกด cancel เนาะแต่ถ้าเป็นในคอมมันจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่เราสามารถมาเล็งด้านข้างตรงนี้อย่างเดียวก็ได้ มันก็จะเลือกแค่ด้านซ้ายเนาะแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับเนี่ยเอาจริงไม่ต้องวางตัวละครเลยก็ได้นะครับแบบว่าเราได้ประมาณสองร้อยสี่สิบอยู่แล้วนะครับเห็นไหมถ้าเราปล่อยแพ้เราจะได้ตั๋วจากนอกวงเล็บเท่านั้นในวงเล็บเราจะไม่ได้เห็นไหมนี่เลยปะแค่นี้จบแล้วนะครับ อันนี้คือไม่วางตัวละครนะ ใช้เวลาอยู่ที่สองนาที เอาจริงแค่นี้ก็ได้นะครับสองนาทีได้หนึ่งร้อยเอ่อได้ประมาณนาทีละร้อยยี่สิบนะครับอ่าจริงๆมันสองนาทีสี่วิเนาะเห็นปะเราไม่ต้องวางตัวเลยก็ได้นะครับเออเฮ้ยเป็นว่าเราไม่ต้องวางตัวเลยน่าจะดีกว่าเนาะปุ๊บนี่เห็นไหมเราก็กด replay ไปจบเลย เวลาเราตั้ง เอ เอฟ เค ให้เรามาเอ่อตั้งตอนเกมจบนะครับแล้วก็มาตั้งตรงปุ่มกดอ่ารี retry นะเออ replay หรือ retry นั่นแหละ แค่นี้เลย เสร็จแล้วนะครับง่ายไหมโคตรง่ายนะครับ แล้วก็วิธีโทรศัพท์อ่ะเผื่อใครอยากแบบเอ้ยพี่ ผมอยากลองผ่านเว็บไปไกลนะครับ หรือว่าถ้าใครมี miracle นะครับ เราสามารถวาง miracle หรือว่าตัวละคร mythic evo ของเราได้เลยนะครับ ไปจนถึง wave สุดท้ายมันจะได้ หนึ่งพัน แต่ว่า หนึ่งพัน นั้นมันประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีใน หนึ่ง ชั่วโมงเรา มันจะมี สิบห้า นาทีทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ก็คือได้ สี่พัน นั่นเองเนาะ แต่ถ้าวิธีนี้นะครับ มันได้ตกนาทีละร้อยนะครับ นาทีร้อยชั่วโมงหนึ่งมันตกได้ประมาณ หกพัน เลยนะ เห็นไหมวิธีมันจะห่างกันนะครับ ส่วนใครที่โซโล่ได้ มันจะมีวิธีอีกวิธีการเซตหนึ่งก็คือเซตเล่นตามปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะเซตเล่นตามปกติเป็นยังไงนะครับ วิธีการเซตเล่นตามปกติในคอมและอยากให้ชนะนะครับ เราจะเป็นจะต้องมีตัวละครที่ part ดีหน่อย หรือว่าเป็นตัวละครที่ อี โว และเลเวลสูงนั่นเองเนาะอันนี้คือพี่เล่นมาแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเอ้ยพี่มาสอนได้ไงพี่บอกไม่เล่นเกมนี้พี่เล่นนะครับพี่แค่ไม่ได้มา stream ให้ดูเพราะว่าเล่นนานๆไม่ไหวปวดตาเพราะว่าภาพมันสว่างนะครับอย่างที่บอกไปเนาะเอออ่ะนี่นะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีตัวครบนะครับ ก็ให้เรามายืนประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับไอโซนเนี้ยน่าเป็นโซนที่อร่อย หรือว่าจะเป็นมุมนี้ก็ได้มุมอร่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าตัวละครเราไม่ตึงพอมันจะไม่ผ่านนั่นเองเนาะแล้วก็โซนในการวางอย่างที่บอกไปว่าต้องอยู่ช่วงซ้ายมือตรงนี้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเราจะ เอ เอฟ เค โดยที่ไม่เลือก debuff เลยเน้นชัวร์นะครับมันก็จะต้องเล่นตัวซ้ายนั่นเองเนาะไม่งั้นมันจะคลิกโดนการ์ดเนาะอ่ะอันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับเพราะว่าการ์ดสองอันด้านซ้ายไอ้ด้านตรงกลางกับด้านขวาเนี่ยมันจะสูงเห็นปะเนี่ยมีเป็น shield enemy มอนเลือดมอนวิ่งไวนะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเน้นชนะเร็วก็เลือกด้านซ้ายไปเลยแต่ว่าถ้าเน้นได้ได้เยอะและชนะชัวร์เราจะต้องมี part ดีๆสักนิดเนาะอันนี้ถ้าเน้นเล่นผ่านนะครับถ้าเน้นเล่นผ่านเนี่ยบางทีมันจะมีให้เราเลือกไม่ใช่บางทีสิเรียกว่ามันมีให้เราเลือกการ์ดเราแค่รอการ์ดมาแล้วค่อยเลือกกันอีกนะครับอ่ะก็พูดถึงวิธีการ เอ เอฟ เค เล่นผ่านกันหน่อยแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยวิธีการ เอ เอฟ เค เล่นผ่านเราจะใช้ macro ในโทรศัพท์ได้นะครับมันจะมี macro ที่ชื่อแอป Auto Click for Game อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่อันนั้นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าถ้าถ้า Roblox ยิงแบน wave มาไอ้พวกนั้นโดนด้วยนะครับก็เลยแนะนำว่าให้เป็นไทยท้าดีกว่านี่หลังจากที่จบเกมแล้วนะครับนี่แพ้แล้วนะก็ให้เรามากดปุ่ม replay นะครับกดไปสัก สามสี่ รอบเนาะอ่าเสร็จแล้วก็รอนะครับอ่ะกดเป็นรัวเลยเนาะนี่อันนี้เซตให้แบบไม่ใช่เซตให้ดูเรียกว่าสอนแนวทางการเซตให้ดูแล้วกันนะครับเนาะอ่านี่ตอนนี้ตังมันยังไม่เด้งนะครับก็รอ wave แรกก่อนเราจะสามารถวาง speed ได้หนึ่งตัวนั่นเอง speed เนี่ยไม่จำเป็นต้อง part ทองก็ได้แต่ถ้าเป็น part ทองก็ดีนะครับแล้วก็ตัวละครถ้าจะเล่นผ่านและเอาเอ่อคูเรียกว่า red ticket นะครับจะเรียกคูปองเยอะๆหน่อยแหละเราจะต้องมีตัวละครดีๆเน้นเล่นผ่านเยอะๆนะครับเพื่อที่จะเลือกอ่า debuff เนี่ยจะแนะนำให้เลือกทั้งสองการ์ดก็พอนะครับเพราะมันจะได้ประมาณพันสองพันเลยนะเออแล้วก็ค่อยไปเลือกด้านซ้ายมือรัวๆนะครับถ้ากลัวแพ้นะแต่ถ้าใครมีตัวตึงก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับเราเลือก debuff ไปรัวๆได้เลยเนาะแล้วก็ตัวละครที่แนะนำให้พกมาจะเป็นตัวละครมิฮอคกับตัวละครตีแอร์นะครับอ่าน่าจะเป็นโบลี่นั่นแหละดีสุดแล้วนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะไม่ค่อยได้เล่นตัวที่มันหายากนะครับ Android ยี่สิบเอ็ด หรือว่าไคโดถ้ามันตีแอร์ได้ตั้งแต่ต้นก็ไม่น่าไม่น่ายากนะเอามาเลยก็ได้นะครับนี่พอเงินเด้ง wave สาม wave สี่นะครับก็ให้เราวางตัวละครไปได้เลยแบบนี้เนาะพยายามให้วงมันอยู่ในขอบเขตที่มันน่าวางนะก็วางประมาณนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมอย่างนี้ไม่ได้ตีถึงโค้งนี้เลยถ้าเราเอาตัว dot มาที่เป็น จีนอสแนะนำเลยเอาจริงก็คือแนะนำ จีนอสแหละราคาถูกตี burn ตีแอร์นะครับก็ให้เราไปตั้งด้านหน้าเพราะว่าจะมีมอนโล่นั่นเองนะครับหรือว่าบางทีการ์ดที่เราเลือกเนี่ยมันจะเป็น debuff ที่เป็นเพิ่มโล่เพิ่มเลือดมอนเนาะก็เลยแนะนำว่า ให้เราไปวางข้างหน้าดีกว่านั่นเองนะครับแค่นี้เลยนะครับแล้วก็วางตัวละครอัพเงินวนไปอัพตัววางตัวละครอัพเงินอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันอันนี้มาเซตเรียกว่าเป็นแนวทางพูดให้ฟังแล้วกันเนาะแต่ตัวละครที่นำจริงๆจะเป็นตัวละครจีนอสนะครับอ่ะ speed ก็ดีนะครับมันมามันมายี่สิบห้า wave เห็นปะเนี่ยมันจะสุ่มไม่เหมือนกันตอนแรกเมื่อกี้นี้เป็นเลือดนะครับตอนนี้เป็น speed ไปแทนแล้วแล้วก็เลือกโล่นะครับอ่าหรือว่าจะเลือกด้านขวามือรัวๆเลยก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการสุ่มใช่ไหมตัวที่เราได้มันก็เพิ่มมากขึ้นตอนเนี้ยโคตรเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยนะนี่มันจะมีมอนโล่แบบนี้มาก็ให้เราใช้ตัว dot ในการเผานะครับทีเดียวหายหมดเลยนะ นี้นะเนี่ยเห็นปะแค่นี้เลยนะครับ easy แล้ว ก็เล่นนำว่าให้เป็นเจ้าเอ่อจีนอสนะครับหรือใครมีเทจิเอามาตีบอสก็ได้นะครับแบบเอ้ยพี่ผมมีโบลี่อีโวมีมีฮอกอีโวแล้วก็อีเทจิอีโวเล่นได้นะครับสบายเลยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหนวดดำนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าไอ้นี่นะครับอควานะหรือว่าจะเอาตัวเงินมาเพิ่มก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันงั้นก็เดี๋ยวเราสุ่มให้ดูสักเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าเออได้เท่าไหร่นะเออเมื่อกี้มี สามหมื่นสี่พัน นะครับน่าจะได้สักร้อยลูกอยู่ไหมเออ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองสุ่มกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็โค้ดที่แจกไปเมื่อเช้านี้ลืมพิมพ์ไว้ให้แต่ก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วถ้าเราดูคลิปจบนะหรือว่าก็ไม่ดูกันไม่รู้นะครับเออใช้ไปได้เลยนะครับมันจะได้ประมาณสิบลูกแล้วก็อ่าต้องเลเวลห้าก่อนอันนั้นลืมบอกเลยนี่เดี๋ยวมาดูสุ่มกันนะครับนิดนึงปุ๊บ สำหรับ Red Ticket เนี่ยเห็นไหมมันจะมีพวกของ อี โว ที่ใช้หมื่นหนึ่งอยู่นะครับที่จะเรียก Red อีกแล้ว Red Ticket นะครับเออ น่าจะได้สักร้อยยี่สิบลูกไหมถึงไหมอ่ะร้อยยี่สิบลูกพอดีนะครับเออ อีกสี่พันเราซื้อไปเลยดีไหมเออซื้อไปเลยแล้วกันอ่ะไหนๆก็ไหนแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ เออได้ยี่สิบลูกหรือเปล่า ผิดเกมนะครับ เออยี่สิบเก้าลูก อ่ะโอเค เมื่อกี้เรายี่สิบลูกมันต้องเป็นสิบเก้าสิเออแม่เบอร์นะช่วงนี้โอ้โหขาดนิดเดียวโอ้ไม่เป็นไรนะครับเราซื้อสิบแปดลูกก็ได้นะฟึบนี่เลย อ่ะร้อยสิบแปดลูกนะครับก็เราน่าจะเปิดทีเดียวได้แล้วก็ขายไม่ขาย epic แล้วกันเนาะ ลองเปิดปื้ดเดียวไปเลยนะครับ โอเคกระเป๋าเต็มอ๋อลืมไปว่าถ้าเราต้องการจะเปิดหลายๆลูกเราจะเป็นต้องขายให้กระเป๋ามันว่างด้วยตามจำนวนที่เราต้องการจะเปิดนั่นเองนะครับเนาะ เอออันนี้ลืมจริงๆโทษทีนะครับอ่ะลองเปิดกันสักนิดนึงเนาะปุ๊บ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 เอาขายไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวละคร epic ที่เราได้ใช้ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีนะครับจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีนะถ้าเราไม่ได้ เอ เอฟ เค นะครับแบบใช้ตัวเลเวลน้อยๆอะไรพวกนี้เนาะเออ ปุ๊บขายไปเลยแล้วกันแบบนี้นะครับเรียบร้อยโล่ง อ่ะบวกกระเป๋าได้โดยการเติมนะครับอืมอืม ตอนนี้ยังไม่มีทองหรือว่ามีทองในร้านทองแล้วน่าจะเอ๊ะอันนี้เราซื้อมาแล้วนี่หว่า แหมช่วงนี้เบอร์จริงนะครับ ลองดูนะครับเมื่อกี้เปิดได้น่าจะได้เจ็ดสิบลูกเราแบบไม่ลีลานะครับเราเปิดเปิดไปเลยจบๆนะครับ อ่ะเกลือน่าจะเกลือนะอย่างนี้ อ่ะตรงนี้ก็จะมีชื่อบอกถ้าเราโชคดีมากพอนะครับมันก็จะได้เป็น Exclusive โกฮังเนาะหรือว่าจะได้เป็นตัวรับนั่นเอง แต่ดูทรงแล้วน่าจะ Epic ล้วนอ่ะ อ้าว เหมือนเราจะโชคดีอยู่นะครับอาจได้เป็นปิโกโร yellow นั่นเองนะครับ เอ๊ะถือว่าโอเคนะอันนี้ แหมนึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยซะแล้ว โอเค ตัวนี้เป็นตีกาวเห็นไหมเวลาเราได้ตัวละคร mythic มามันจะล็อกให้เลยนะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่ของเกมเนาะ เออ ธาตุอะไรนี่ มี passive ไหมเอ่ย passive คือหลังจากที่ตีไปแล้ว สี่สิบ ครั้งหรือเปล่านะครับ มันจะ give damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มระยะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะ อ่า เป็นเวลา สี่สิบห้า วิ แล้วก็ cooldown สี่สิบห้า วินี่นะครับ ใช่ไหมเนี่ย Animation เนี่ย เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเคมา แล้วก็ขายต่อ เปิดต่อนะครับ บอกเลยว่าเป็นวิธีการ เอ เอฟ เค ที่โคตรจะง่ายนะ ใครทำตามก็ลองดูนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ตั้งดีๆสักนิดนึงเนาะเอ้ย ตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ เป็นตัวแอร์ธาตุแสงนะครับ เออ regen เริ่มต้นน่าจะดี เพราะจะขาย epic ไปเลยเพราะว่าตัวมันน่าจะไม่มีอะไรมากเนาะ เมื่อกี้เรามี สามสิบเอ็ด ก็น่าจะเปิดได้หมดเลยหรือเปล่า โอเค ดูกันว่าจะได้อีกสักตัวไหมนะฮะ จะได้ตัว Exclusive หรือเปล่า แต่ชื่อไม่ขึ้นอย่างนี้น่าจะตัดใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะได้หรือไม่ได้เนาะ เออ การที่ชื่อไม่ขึ้นนี่ไม่ชัวร์นะว่ามันจะเด้งมาก่อนเหมือน aa หรือเปล่านะครับ แล้วลองดูแต่ดูทรงนี่ไงเกลือนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันแหมคลิปยาวแล้วขอโทษโทษทีนะครับ พอดีพูดอะไรเพลินไปหน่อยเนาะสำหรับ map นี้ก็ไม่มีอะไรยากมากนะครับ มัน เอ เอฟ เค ได้หมดเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องเล่นเองเลยก็ได้เนาะ Legend Stage ก็เล่นเอง เอ เอฟ เค ได้นะครับ ส่วนด่านหนึ่งก็ เอ เอฟ เค ได้เหมือนกันนะครับ ไอ้ฟาร์มตัวนี้ก็ เอ เอฟ เค ได้นะ สบายๆนะครับ ใครที่ชอบเล่น map สบายๆ ไม่ต้องซีเรียสมากก็เล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วแต่คนจะคิดเนาะสำหรับนี้นะขอชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ